ครับสวัสดีครับผมช่างหนูนะครับจากร้านและเพจ dbnshop นะครับอ่าวันนี้ก็มาดูงานติดตั้ง D-Max All New นะครับ อ่าจริงๆแล้วเสร็จตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะ แต่เมื่ออ่าถ่ายรูปไม่ได้นะครับป่ะเช้านี้เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันนะครับป่ะ โอเค เบาะหนัง D-Max All New สี่ประตูนะครับ ติดตั้งที่เจ้าของร้านอ่าร้านลาบพยัคฆ์นะครับแถวปากร่วมนะฮะ อ่าลูกค้าสั่งงานสี หนังสีดำกับแดงนะครับ อ่าลวดลายแบบนี้จากร้าน dbnshop นะครับ งานแบบเข้ารูปนะฮะ มีบริการติดตั้งถึงที่ร้านลูกค้าหรือที่บ้านก็ได้นะครับ ราคาแบบกันเองนะฮะสอบถามกันนะสอบถามกันมาได้นะครับ นี่นะครับ ขอบโซนกลางตรงนี้หุ้มหนังให้ด้วยนะครับ นิ่มๆเลยนะฮะ แล้วก็เบาะหลังนะครับ นี่นะครับ มีเท้าแขนนะครับ งานแบบเข้ารูปนะฮะ กระเป๋าหลังมีสองข้างนะครับ โอเค หนังสีดำเย็บด้ายแดงนะครับ โอเคสนใจงานแบบนี้ติดตามได้ที่เพจ dbnshop นะครับมีบริการติดตั้งถึงที่บ้านลูกค้านะฮะ